คือ ในส่วนของ SEVENSOC Division League ครับก็คือจะแบ่ง เป็น Division 1 และ 2 ครับหลายๆทีมทราบกันอยู่แล้วครับโดยเฉพาะผู้จัดการทีมครับ แล้วก็ ในส่วนของรายการต่อไปนอกจาก Division แล้วก็จะมีในส่วนของ FA Cup เข้ามาเพิ่มเติมด้วยครับเพราะฉะนั้นความหลากหลายแล้วก็ความสนุกสนานก็น่าจะเพิ่มมากขึ้นครับ ในส่วนของฤดูกาลหน้าครับ ก็จะมีถ้วยให้ลุ้นมากขึ้นนั่นเองครับเพราะฉะนั้นหลายๆทีมที่ ต้องบอกว่า ก็จะมีเพิ่มโอกาสในการลุ้นถ้วยมากขึ้นเท่านั้นครับ นอกจากความสนุกสนานครับหลายๆทีมที่ต้องบอกว่าหลายๆไม่ได้แชมป์มาเลยเนี่ยก็ต้อง ตั้งอกตั้งใจแล้วก็เตรียมทีมให้ดีครับสำหรับในรายการต่อไปครับ ความเท่าเทียมแล้วก็ความสูสีในเรื่องฝีเท้าครับในฤดูกาลหน้าเมื่อแบ่งเป็น D1 และ D2 แล้วก็น่าจะมีความเท่าเทียมกันมากขึ้นครับ เกมในครึ่งเวลาเริ่มแล้วครับสำหรับทางด้านแสงหิรัญครับวันนี้อยู่ในชุดสีน้ำเงินเหมือนเดิมครับเจอกับ King Devil ครับมาในชุดสีเหลืองครับ King Devil วันนี้เจอกับแสงหิรัญก็จริงครับแต่ว่าตัวผู้เล่นก็ ไม่สมบูรณ์ครับ แสงหิรัญเนี่ยมากันเต็มที่เหมือนเดิมครับ กำลังหลักๆยังอยู่กันค่อนข้างครบครับ เล็กเปิดเปลี่ยนแกนมาจังหวะนี้ไม่ถึงครับยังโหม่งทิ้งออกข้างไปได้ครับ King Devil สำหรับ อันดับตารางคะแนนก็น่าจะทราบกันอยู่แล้วครับแสงหิรัญเนี่ยเป็นแชมป์แน่นอนแล้วครับสำหรับใน ได้รู้ว่าเป็นแชมป์ตั้งแต่เกมเมื่อสัปดาห์ที่แล้วสำหรับทางด้านเพื่อนอัสสัมเนี่ยเกมแรกไปแพ้ให้กับทางด้านรีเทิร์นครับ ก็ แต้มก็น่าจะไล่กันไม่ทันแล้วแล้วยิงจังหวะนี้เกือบจะครึ่งสนามเลยครับกิ๊ก เป็นดาวซันโวประจำทีมอยู่ครับกิ๊ก เราก็กำลังลุ้นดาวซันโวอยู่เหมือนกันครับสำหรับกิ๊กของแสงหิรัญครับ ให้มาโอ้โหย้อนกลับมาจังหวะนี้เล่นลำบากไปนิดนึงครับออฟ หลอกแล้วให้มาพงเบิ้ลจังหวะเดียวลูกนี้ไม่ดีครับ สำหรับในแดนหน้าของทางด้าน King Devil วันนี้ก็ดูครับยะไม่อยู่ในสนามด้วยครับ ตัวเก่งของทางด้าน King Devil เลยครับยะวันนี้ก็ไม่มีชื่ออยู่ในแผนการทำทีมกัน ติดภารกิจนิดนึงครับ หลายๆทีมก็อาจจะมีผู้เล่นที่มาไม่ได้ครับ โอ้โหแล้วยิงลูกนี้ ดูเหมือนเริ่มเกมมาเนี่ยจะถอยเอากิ๊กลงมาต่ำครับแล้วอาศัยยิงจากแถว2เอาครับ โอ้ต้องระวังเลยครับไปปล่อยให้ไปยิงเท้าซ้ายแม่นๆเนี่ย โอกาสที่เป็นประตูต้องบอกว่ามีสูงครับ เป็นคนที่ยิงเท้าซ้ายได้นอกจากความแม่นยำและความรุนแรงเนี่ยก็ไม่น้อยกว่ากันเลยครับ ไม้เปิดเปลี่ยนแกนออกทางซ้ายสวยครับ แล้วจังหวะนี้ไปเล่นยากครับบิ๊กไหลมาไม่ผ่านครับเนี่ยการทำชิ่ง 1-2 ของบิ๊กกับกิ๊กเนี่ยหลายๆครั้งครับทำได้ค่อนข้างดีเหลือเกินครับแล้วก็โดนยิง 2-3 คนจังหวะนี้ยิงโอ้โหไปเซฟครับ ดูว่าบอลขลุกขลิกสุดท้ายมาเข้าทางพี่ตั้มครับลองส่องไกลนอกกรอบเขตโทษครับ ก็ยังไปติดตัวผู้รักษาประตูครับแล้วยิงยัดอีกครั้งหนึ่งเล็กติดบล็อกแล้วเตะทิ้งออกมา King Devil เนี่ยกองหน้ายังเก็บบอลไม่ได้เลยครับสำหรับ King Devil พงให้มาไม้ ไม่รู้จะโอ้โหแล้วปล่อยลูกนี้ คืนมาที่ผู้รักษาประตูเตะเบิ้ลมาอ้าวปล่อยแล้วลูกนี้ ยังแก้กลับมาได้ครับแสงหิรัญดูครับ เล็กขยับแล้วให้มากิ๊ก เปิดเปลี่ยนแกนข้ามออกมาทางขวาแม่ความหนักเบาเกินไปแล้วจังหวะนี้ไม่ออกด้วยครับตัดกลับมาได้ให้ตรงกลางครับแม่จ๊อบยังช่วยแห่ทิ้งกลับมาเป็นบอลของแสงหิรัญอีกครั้งหนึ่งครับ ให้มาที่กิ๊ก จ๊อบ ย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับ เล็ก เปลี่ยนแกนออกไปทางขวาจังหวะนี้น้ำหนักให้ได้ครับแล้วก็โดนสวนขึ้นมาทางซ้ายครับ King Devil จ่ายนี่บอลสุดท้ายยังไม่ดีครับต้องลงมาเล่นเกมรับกันใหม่ แทงออกมาทางซ้ายดูครับที่ว่างตรงกลางยังมีแล้วจังหวะนี้พี่ตั้มโอ้โหไปจ่ายบอลย้อนหลังเพื่อนครับเล่นลำบากครับ เนี่ยกองหลังของทางด้าน King Devil จะลอยขึ้นมาสูงก็ต้องบอกว่าอันตรายครับ โอ้แล้วจังหวะสุดท้ายโดนเกี่ยวข้อเท้าครับกิ๊ก นี่ครับทำท่าจะขยับไปทางซ้ายแล้วเราล็อกกลับมาครับนี่ครับกรรมการให้เป็นฟรีคิกทันทีครับ หน้ากรอบเขตโทษเหลี่ยมนี้ขวาก็ได้ซ้ายก็ดีครับ โอ้โหนี่กำแพงนี่ต้องวางกันดีๆเลยครับสำหรับ King Devil ครับสำคัญครับจังหวะแบบนี้ครับ พี่ตั้มกับกิ๊กแต่น่าจะเป็นกิ๊กเดี๋ยววิ่งมาแล้วยิงชนเสาแล้วเรียบร้อยครับ โอ้โหนี่แม่เล็งไปที่เสาทางด้านขวามือครับแล้วเป็นประตูจนได้ครับกิ๊ก โอ้ดูจังหวะ open play ทำไม่ได้ครับมาได้จากลูก set play แทนครับสำหรับ ทางด้านแสงหิรัญครับเป็นกิ๊กครับเมื่อสักครู่ยิงฟรีคิกต้องบอกว่าเฉียบคมจริงๆครับชนเสานี่ไม่ต้องขยับเลยครับผู้รักษาประตู ยิงแบบนี้ผู้รักษาประตูก็หมดสิทธิ์เลยครับ เล่นสั้นมาแสงหิรัญพี่ตั้ม ขอข้ามมาทางขวาจ๊อบ ก็ไม่เร่งครับเล่นไปตามจังหวะเกมของตัวเองครับสำหรับแสงหิรัญ ถึงแม้จะได้แชมป์ไปแล้วครับในส่วนของทางด้านแสงหิรัญแต่ก็ต้องบอกว่าผู้เล่นที่ลงสนามก็ยังคงเป็นชุดใหญ่อยู่ครับตอนนี้ แต่ในครึ่งเวลาหลัง หรือว่า ไม่แน่ครับเดี๋ยวจะต้องมีการ rotation หรือเปล่าครับเพราะว่าตัวผู้เล่นที่มากันขนาดทีมค่อนข้างใหญ่ๆครับ แล้วยิ่งต้องบอกว่าได้แชมป์ไปแล้วครับ สถานการณ์ก็ไม่กดดันอะไรครับสำหรับแสงหิรัญก็เล่นไปตามจังหวะของตัวเองครับวันนี้ก็ เล่นแบบสบายๆครับทับทูภาษาชาวบ้านครับ เพราะทางด้าน King Devil ก็ต้องบอกว่าวันนี้ก็เล่น ให้มันตามครบโปรแกรมก็จริงครับแต่ว่าก็ สู้กับเจอกับจ่าฝูงแบบนี้ก็ต้องเล่นเต็มที่ไว้ก่อนครับถ้าเกิดเล่นไม่เต็มที่ครับ โอ้โหแล้วยิงลูกเจดไม่ได้ขยับอีกแล้วครับโอ้ดูครับ การที่ยิงนอกกรอบเขตโทษเนี่ยถือว่าแต่ละครั้งเนี่ย ผู้รักษาประตูแทบจะไม่ได้ขยับเลยครับในหลายๆจังหวะครับ แล้วไปไม่ได้จังหวะนี้โดนโต้กลับมาให้จังหวะสุดท้ายยังไม่ผ่านครับเราเตะทิ้งออกข้างไม่ได้ครับ ย้อนกลับมาเล็กตั้งป้อมเข้าซ้ายแล้วยังไม่เปิดครับจังหวะนี้ขยับอยู่แล้วให้มาตรงกลางพี่ตั้มทางขวามีประคองอยู่ครับฝากมาที่จ๊อบ เพราะบิ๊กแต่บิ๊กนี่ก็ต้องบอกว่ายังไม่ค่อยได้สัมผัสบอลเท่าไหร่เลยครับเกมของทางด้านแสงหิรัญครับวันนี้ดูเหมือนจะเล่นสูงเกินไปหรือเปล่าครับ ปกติเนี่ยลงมาล้วงบอลต่ำแล้วไปกับบอลได้ค่อนข้างดีครับมีช่องมีจังหวะเนี่ยสามารถไปรูแคบๆได้ครับ ยิงแล้วเรียบร้อยเลยครับ นี่ครับแม่ไปยืนบังกันไม่ดีลูกนี้คิงเดวิลโอ้โหหลอกหลังหักเลยครับกองหลังครับเข้ากันพวดไปนิดนึงครับ เล่นกันง่ายเกินไปง่ายจริงๆครับต้องบอกจังหวะเมื่อสักครู่สำหรับการเข้าทำของแสงหิรัญครับ จังหวะง่ายๆครับเล่นต้องบอกว่าทำให้มันเป็นของง่ายไปเลยครับจังหวะแบบนี้ บางทีมีวนแล้ววนอีกครับ กองหลังเมื่อสักครู่ก็ประกบกันไม่ดีด้วยสำหรับทางด้าน King Devil ครับ แล้วยิ่งวันนี้เนี่ยกองหน้าไม่มีตัวเก่งทางด้านยะอยู่ในสนามเนี่ย โอ้ลำบากจริงๆครับเกมลุก แต่ตอนนี้สกอร์ห่างเป็น2-0แบบนี้ก็ถือว่า ไม่แน่ครับ สำหรับการเปลี่ยนตัวของทางด้านแสงหิรัญครับ เดี๋ยวต้องดูว่าผู้จัดการทีมจะปรับแผนยังไงครับ ให้มาที่กิ๊ก ยิงเสาแรกจังหวะนี้คราวนี้นี่เป็นการ super save ครั้งแรกเลยโอ้สองลูกที่โดนนี่ไม่ได้เซฟเลยครับ แต่มุมเล่นสั้นมาครับพี่ตั้มย้อนกลับมาแล้วยิงชันแลบบล็อก ก็ยังเป็นลูกทุ่มของทางด้านแสงหิรัญครับ ทุ่มย้อนมาเกอร์ เปลี่ยนแกนข้ามฟากไปทางขวาจ๊อบ ตั้ม ย้อนกลับมาตั้ม ขวางสนามมาทางขวา เปิดลึกแล้วโอ้โหบอลตกใส่คานนะจังหวะที่ ดูครับ โอ้โหเกอร์ ย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ตั้มพอสั้นๆกลับมาเกอร์เปลี่ยนแกนโอ้โหบอลสุดท้าย เนี่ยจังหวะเบิ้ลจังหวะเดียวลูกนี้แรงเกินไปครับ ให้มาที่บีครับ แล้วล็อกหลบตรงกลางไปไม่ได้ครับจังหวะสุดท้าย ล็อกได้มากรรมการไม่ว่าอะไรครับของเมื่อสักครู่ให้ลูกได้เปรียบเล็กไปทางแคบ แล้วให้กลับมาไม่ผ่านแล้วจะสวนกลับว่าตอนนี้คิงเดวิล เนี่ยเพื่อนไม่ขยับสักทีครับ หมายอารับจังหวะนี้ ให้มาตรงกลางยังมีเติมขึ้นมาครับ ขอออกไปทางซ้ายโอ้โห เลอีกแล้วครับ แล้วโอ้โหจังหวะนี้ให้มาเบาเกินไปครับกิ๊ก แล้วจังหวะสุดท้ายน่าจะได้เป็นลูกทุ่มครับสำหรับ ทางด้าน King Devil ครับ แล้วล็อกไม่ผ่านแต่จังหวะนี้กรรมการให้เป็นลูกฟรีคิกแล้วกรรมการก็ไม่ว่าอะไรครับเล่นเร็วบอลอยู่ในแดนตัวเองครับสามารถเล่นเร็วได้ครับ ให้มาตรงกลาง ไม้ขอออกไปทางซ้ายครับมีพื้นที่ครับ ขยับอยู่แล้วจ่ายมาตรงกลางบีแต่งอ้าวเป็นเลฟขวางออกมาขวางไม้จ่ายลูกนี้ไม่ดีแล้วต่อก้นกลับมาเล็ก ให้มาตรงกลางพี่ตั้ม เราจะสวนกลับกิ๊กแปะต่อจังหวะเดียวยิงลูกนี้โอ้โหไม่ตรงกรอบ เนี่ยต้องบอกว่าความเข้าใจในทีมมีค่อนข้างจะสูงครับจังหวะให้จังหวะเดียวนี่รู้กันเลยครับ ต้องบอกว่าการเล่นบอลจังหวะเดียวเนี่ยนอกจากความแม่นยำแล้วความเข้าใจในทีมต้องมีด้วยครับ หลายๆทีมเนี่ยนี่ <laughs> จังหวะเดียวเหมือนกันก็จริงครับแต่ความแม่นยำมันแตกต่างกันครับ ทุ่มย้อนกลับมาตั้ม เคาะสั้นมากิ๊กจับบอลห่างไปนิดนึงพี่ตั้มขวางออกไปทางขวาจ๊อบ เปลี่ยนแกนออกทางซ้ายครับเล็ก ขยับตัดเข้าในจังหวะนี้ 2-3 คนไปได้แล้วโอ้โห ดูเล็กนี่ เล่นเป็นวิงแบ็กเนี่ย จังหวะที่หุบเข้าในก็นี่เกือบจะได้ผลเหมือนกันครับเมื่อสักครู่ เปลี่ยนแกนออกทางซ้ายครับกิ๊ก ย้อนมาพี่ตั้มเปลี่ยนเอาไป เกอร์ ให้มาเล็ก พี่ตั้ม ตัดแล้วจังหวะสุดท้ายโอ้โหเนี่ยเป็นกองหลังตัวสุดท้ายประกบไม่ดีเมื่อคู่นี้ไม่ได้เห็นตัววิ่งมาเลย โอ้โหวิ่งตัดมาเห็นเลยครับถ้ามองจากมุมนี้แม่มัวแต่ไปจ้องที่ลูกบอลกันหมดครับเนี่ยตัวการเคลื่อนที่ของตัวผู้เล่นครับบางจังหวะมีส่วนสำคัญเหมือนกันครับ การเตะต่อประตูเล่นสั้นเลยครับแสงหิรัญ จ๊อบ เนี่ยการบางทีไปมองแต่ลูกบอลครับตัวผู้เล่นนี่ไม่ได้มองครับการเคลื่อนที่ของหน้าแสงหิรัญเนี่ยบางครั้งนี่มาเงียบๆเลยครับแลบซ้ายแลบขวาครับ ก็ถือว่านี่เป็นอีกทีเด็ดหนึ่งครับ การครอบครองบอลที่เต็มพื้นที่ของหน้าแสงหิรัญครับในหลายๆจังหวะครับถ้าปิดกันไม่หมดครับ โอ้โหนี่ครับโยกเข้าท้ายมีจังหวะมีช่วงแค่นิดเดียวครับโอ้โหถ้าจังหวะไหนเข้าไม่ติดเนี่ยนี่ครับต้องบอกว่าเป็นบทเรียนเลยครับสำหรับ King Devil ครับ โอ้จังหวะไหนที่เข้าบอลกันหลวมแล้วกองหลังนี่มีสิทธิ์โดนได้ตลอดเลยครับ อันตรายจริงๆครับกิ๊กนี่ในหลายๆจังหวะโอ้โหแล้วบอลน่าจะออกหลังไปแล้ว เปิดยัดมาก็ยังหม่งทิ้งออกมาได้ครับ เกอร์ขวาออกมาทางขวาตั้ม เกอร์ ก็นี่ต้องวิ่งกันให้เยอะๆเลยครับโดยเฉพาะ การเจอแสงหิรัญเนี่ยโอ้ดูครับ การคุมพื้นที่ถ้าเกมไหน คู่ต่อสู้ทำได้ไม่ดีแล้วแสงหิรัญเนี่ยเตรียมจะลงโทษพร้อมจะลงโทษอยู่แล้วครับ นี่ครับค่อยๆถ่ายบอลอย่างใจเย็นครับแล้วยิงลูกนี้ชันแหลมออกหลังครับ โอ้อันตรายจริงๆครับกิ๊กนี่อยู่ข้างในข้างนอกครับวงในวงนอกนี่จะเอาได้หมดเลย โอ้โหถือว่าสร้างสรรค์โอกาสของตัวเองได้ดีครับนอกจากการทำทางของเพื่อนมาแล้วจ๊อบยิงไม่ผ่านจังหวะ2เตะเอามายิงซ้ำอีกทีโอ้โหไม่ตรงกรอบครับพี่ตั้ม นี่ครับนอกจากกิ๊กแล้วผู้เล่นคนอื่นๆก็สามารถทำประตูทดแทนกันได้ครับ แต่ก็ถือว่ายังไม่มีบททดสอบเหมือนกันครับสำหรับแสงหิรัญเกมไหนที่ไม่มีกิ๊กครับ เกมนั้นจะมีผู้ทำประตูคือใครครับ เพราะว่าเท่าที่ผ่านมาครับกิ๊กลงสนามทุกแมตช์ไม่เคยขาดครับแล้วก็ทำประตูได้อย่างเป็นกอบเป็นกำครับ ก็ยังไม่มีบทพิสูจน์ครับเกมไหนยังไม่มีบททดสอบครับสำหรับแสงหิรัญ กองหน้าตัวเก่งอย่างของพวกเขากิ๊กยังไม่เคยขาดครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นนักเตะที่ต้องบอกว่า มามีความสม่ำเสมอแล้วก็สภาพร่างกายค่อนข้างดีครับ ดูย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับเตอร์ เปลี่ยนออกมาทางซ้ายโอ้โหจังหวะนี้รีบร้อนไปหน่อยครับ
สอง สาม สามใบ จ้าก็โดนน้อย นี่ผมสุดนะไม่โดนเลย โดนคงโดนอ่ะมั้งใบหนึ่งแบบพลาดมาอย่างเงี้ยแต่ผมมาจะไม่ทันเลย แต่น้อยกว่า มีอยู่แมตช์หนึ่งก็โดน 2-3 เหลืองบางทีเกมอยู่เกม อารมณ์เขานักเตะเขาวัยรุ่น ยากนักเตะเขารุ่นเกมไหนเจอทีมพวกปั่นประสาท มาเลย แสงดันไหนอ่ะก็อย่าง
โดนแป้นแลนไป
อย่างนั้นน่ะนั่นน่ะปั่นประสาทปุ๊บมาเลยขึ้นเลยมากูพร้อมอยู่แล้วมา ใครสะกิดกูไหมล่ะสะกิดว่ากูมา
รอต้มอยู่แล้วรอแค่เดือดอย่างเดียว
รอกูต้มรอแล้ว
กูต้มรอตั้งนานแล้วกูรอแค่เดือดอย่างเดียว
ตั้มจ่ายยัดมาบิ๊กกิ๊ก ขยับแล้วไหลทะลุช่องไม่ผ่านครับอ้าวแล้วโอ้ย จังหวะนี้เกือบจะเข้าประตูตัวเองครับโอ้จังหวะสกัดของผู้เล่น King Devil เมื่อสักครู่ ปกติเนี่ยใครเจอกับแสงหิรัญครับผู้เล่นอย่างกิ๊กหรือบิ๊กเนี่ยต้องโดนประกบติดตลอดครับแต่ดูว่า King Devil เท่าที่ผ่านมาก็ ยังใช้การคุมโซนซับส่วนใหญ่ครับ ไอ้ต่อยอ้าวแล้วจับบอลจังหวะนี้ปั๊มบอลหน้าเกอร์ยังปั๊มบอลเหลี่ยมได้ค่อนข้างดีอ้าวแล้วโอ้โหจังหวะจับย้อนหลังลูกนี้เกี่ยวไม่ติดครับ จังหวะง่ายๆเลยเสียไปลูกเตะมุมไปเลยครับ เตะมุมอีกครั้งหนึ่งครับจ่ายยัดมาแล้วโอ้โหเสาสอง เลยครับ เปิดย้อนกลับมาเล็กจับแล้วยิงไกลลูกนี้โอ้โหไม่ตรงกรอบครับแต่กรรมการมองว่าไปฉลับผู้เล่นของ King Devil นิดหนึ่งครับเมื่อสักครู่ ก็ยังได้เป็นเตะมุมครับย้อนกลับมาเอาแล้วดูครับ จังหวะสุดท้ายเอาแล้วจังหวะนี้ ไม่มีอะไรครับแต่ว่ากรรมการ ให้เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาโอ้แล้วรีบเล่นจังหวะนี้ โอ้นี่รีบเล่นเขาไม่ใช่เรื่องที่ดีครับ บางครั้งผู้เล่นยังไม่มีสมาธิครับ มาอีกแล้วแสงหิรัญดูว่าตอนนี้เดินเกมบุกอย่างต่อเนื่องกิ๊กมองไกลแล้วจ่ายสั้นๆมาเล็ก กิ๊กอีกครั้งหนึ่งย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับเกอร์เปิดเปลี่ยนแกลูกนี้โป่งชันแลบได้นิดนึงแล้วออกข้างครับ เล็ก อีกครั้งหนึ่ง ขยับแล้วโอ้โหนี่จังหวะนี้จะไปครับ กรรมการก็ให้เป็นฟรีคิกครับเมื่อสักครู่ทางด้านซ้ายครับริมเส้นครับ โอ้เดี๋ยวดูว่าจะมีลูกสูตรหรือเปล่าครับเนี่ย ต้องระวังเลยครับ ยิงไกลแล้วโอ้โหปัดทิ้งออกมาได้แถวสองขยับอยู่เกอร์ไหลลูกนี้เตะทิ้งแล้วบอลสุดท้าย ยังเป็นไม้ครับเปิดลึกเอาแล้วโอ้โหจังหวะนี้ไม่ผ่าน จ่ายฉลับนิดนึงกิ๊กตับหลบมาเข้าซ้ายแล้วยิงไกลไปตรงต่อครับโอ้โห ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วครับสำหรับเกมในครึ่งเวลาแรกครับ ถึงยาวมาโมงเฉยแล้วก็ไม่มีใครครับ ไหลมาทางซ้ายครับเล็ก ตั้งป้อมแล้วยิงไกลไม่ตรงกรอบอีกครั้งหนึ่งครับก็อยู่ในช่วงเวลาบาดเจ็บแล้วครับ ในครึ่งเวลาแรกเนี่ยมีการทดเวลาบาดเจ็บออกไป1 นาทีแล้วตอนนี้ก็น่าจะเหลือไม่ถึงแล้วครับ แล้วจังหวะนี้ไปใช้แขนช่วยพักบอลครับจ๊อบโอ้โห ง่ายๆเลยแล้วนี่ไปบอกกรรมการว่าโอ้โดนหน้าครับ โอ้โดนจับฟาวง่ายๆเลยครับเมื่อสักครู่แสงหิรัญเอาแล้วมาลุ้นกับฟรีคิกครับสำหรับ King Devil ไม่ได้ด้วยเล่ต้องเอาด้วยกลแล้วตอนนี้เดปั่นโค้งจริงๆครับแล้วก็หมดเวลาการแข่งขันไปเลยครับสำหรับเกมในครึ่งแรก